มันเป็นไรวะ
นั่นนี่กูก็งง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โหย นารีนะเดี๋ยวพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนารี
เฮ้ยหยุด
นารี
เฮ้ย
นารี
เฮ้ย
นารี
เฮ้ยฟังกันบ้างสิวะ เฮ้ยมึงดื้อว่ะ
เฮ้ย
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 มึงยอมกูมั่งก็ได้
ทำไมวะ
ไอ้นม
ทำไม
มึงบอกคนที่อยู่ในห้องน้ำดี ออกได้แล้วลิเกจะเข้ามั่ง ต่อกันเป็นตู้ ATM เลย
เฮ้ยหลีกทางไป
เฮ้ย กูโจรนะ
เป็นโจร ไปโจรลงน้ำหมดหลังวัดมันไป
ไม่ใช่โจรแบบนั้นถ้าโจรอย่างนั้นนะกูโจรเข้าหายแก้วอย่างเดียวละ อย่ามาปากดี
ทำไมวะ
ไอ้นุ่ม ของมีค่าเงินทองส่งมาให้กูทำไมอยากตาย
ไม่มีเว้ย
ต้องมีเลย
มีก็ไม่ให้
เฮ้ยส่งดาบมาก็ได้
ไม่ได้นี่ของพ่อกู
มึงอยากตายเหรอ
แล้วมึงอะอยากตายหรือเปล่าล่ะ
กูสาบานไปแล้วชาติเนี่ยกูจะไม่ตาย นอกจากกูหลับและเมียกูแทงกูเนี่ยแหละ
เออสาธุขอให้เป็นจริง
มึงก็จะลอบฆ่าผัวมึงอยู่ที่ท่า
รู้ดีนะมึงเนี่ยปากดี
เฮ้ย ถ้ามึงไม่กลัวกูแล้วก็กูจะยื่นความตายกับมึงเล่นกับกูมึงคิดผิดแล้ว
อยากจะรู้ว่ามึงจะเก่งสักแค่ไหนวะ
มึงดูแล้วกันเอาไปเลยท่าแรก หักปีกปักษา
โอ้มันมีของนี่วะ
นา
โอ้โห
อัคคีสาดแสง
โอ้โห มอนยันหลัก นี่ มาดิ
กลับบ้าน
มานี่เลยมึงมานี่เลยมึงจะไปไหนฮะมานี่
กูจะกลับบ้าน
เก่งโถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่สักแค่ไหนเป็นโจรใช่ไหมเป็นคนดีไม่ชอบชอบเป็นคนเลวไปกูจะพามึงไปกองค่ายให้ทหารเอามึงไปติดคุกเลย
โจร ไอ้ไม่เอาไม่ไปหรอกโอ้ผู้หญิงบ้าอะไรตีนหนักเป็นไรเลย
เฮ้ย ผู้หญิง เดี๋ยวผู้หญิงที่ไหนวะ
มึงอะผู้หญิง
กูผู้หญิงที่ไหนกูนี่ลูกผู้ชายอกสามศอกเว้ย
อก32หรือ300 ซีซีมึงอะ
ปากดี เฮ้ย
มึงเป็นผู้หญิง
มึงรู้เหรอวะ
รู้เนี่ย ไม่รู้ได้ไงอะอกใหญ่เป็นเขาขาดขนาดนี้
ปากเสียมานี่เลย
อะไร
ถ้าอย่างนั้นในเมื่อมึงรู้ว่ากูเป็นผู้หญิง มึงอยากติดคุกให้ใครรู้ว่ากูได้เป็นผู้หญิง ถ้าหากว่ามึงไม่สาบานกูจะพามึงไปเข้าคุก
สาบานก็สาบาน
เออ
มึงก็บอกมาดิ
พนมมือเลย
ครับ
ถ้ามึงนำความลับเรื่องนี้ไปบอกให้ใครรู้
ครับ
ขอให้หอกเท่าใบพายแทงหูซ้ายทะลุหูขวา
ถ้ากูเอาความลับของมึงไปบอกใครขอให้หอกเท่าใบพายแทงหูควายทะลุหูหมา
เฮ้ย หูซ้ายทะลุหูขวาสิวะ
หูซ้ายทะลุหูขวาค่อยๆ
กลัวเจ็บซะด้วย
กลัว
สาบานต่อ
ครับ
ถ้าหากว่ามึงเข้าไปในส ภา
กูจะไปทำเหี้ยอะไรในนั้น กูไม่มีธุระหรอก
เอองั้นไม่ไปละย้ายที่
ไม่ไปยาย
ถ้าหากว่ามึงขึ้นเครื่องบิน
กูกลัวความสูง
กูบอกให้มึงขึ้นต้องขึ้นสิวะ
แล้วถ้ากูขึ้นมึงบอกให้เด็กหยุดขำกูดิ
เขาชอบไงไม่ดีหรือไงฮะถ้ามึงขึ้นเครื่องบิน
ขึ้นเครื่องบิน
ขอให้เครื่องบินตกแล้วก็ขอให้มึงตกลงไปในน้ำพอมึงจมลงไปในน้ำขอให้มีจระเข้มางับมึงให้หมดไปเลย
ไม่ต้องจระเข้งับหรอกเมียกูก็งับของกูได้
งับอะไรวะ
งับนิ้วกูเนี่ย
อ๋อ
ไม่ฆ่ากูนะ
มึงสาบานแล้วใช่ไหม
สาบานสาธุ
ถ้าอย่างนั้นมึงกับกูก็มาเป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
กูมีเพื่อนแค่คนเดียวเองมีมึงอีกคนนึง
แล้วมึงชื่ออะไรเนี่ย
มึงชื่ออะไรล่ะ
กูชื่อวรรณที
ชื่อนาทีกูชื่อน้าดำ
มีนะกับเขาด้วย
เออเป็นเพื่อนกัน
แต่อย่าลืมนะว่าความลับเรื่องนี้ห้ามบอกให้ใครรู้ไปเด็ดขาด
เฮ้ยกูไม่บอกใครหรอก
เออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
ยังไปกองค่ายไม่ได้ว่ะ
ทำไมเล่า
ต้องไปตามผู้หญิงคนเมื่อกี้ก่อน
ผู้หญิงคนเมื่อกี้นะ
เออ
ไปหาเพื่อนกูด้วย
ไปไหนไม่พ้นแล้ว นี่คือการปล้นของมีค่าอะไรส่งมาให้หมดและมันก็ไปจะได้ไม่มีการตายเกิดขึ้น
น่ารักอะ ทำไมนะ
พูดจาแป่งแป่งหู
แป่ง
ไม่เข้าใจ เอาตังค์มาเหมือนฆ่ามึงนะ
อุ้ยตะมุตะมิเวอร์ น่ารักอะ ทำอะไรจะปล้นเหรอเนี่ย
เออเราปล้น
ทำอะไรนะ
อ่ะปล้น
จะปล้นใช่ ไม่เห็นน่ากลัวเลยใครก็ปล้นกันแบบนี้เล่าปล้นแบบนี้จะได้ตังค์ไหมเนี่ย
แล้วต้องปล้นยังไง
จะทำให้ดู
เฮ้ย
เดี๋ยวทำให้ดู
คือ
เดี๋ยวจะปล้นให้ดู เขาให้ทำให้ดูไงว่า เขาปล้นกันแบบไหน
เออ
ถึงจะน่ากลัวเฮ้ยเดี๋ยวนี้เลยเฮียไปโทรอะไรออกไหมมาเลยเอามา เอามา ไม่มีก็ต้องมี
ออกมา
มีไหม
ออกมาปล้นแล้วก็
ได้รางวัลมาหรือยัง
ไม่ได้เลยไม่ได้
เอามา
เอาแหวนไป
เอามา ให้มันเร็วๆหน่อยดิ
ไม่มีอะไรเลย หมดเลยเหลือเลิมเหลือเลิม
ไม่เอา เป็นเองได้เลิมอ่ะ ไม่ต้องมาแบ่ง เป็นไง กลัวเลย ร้องไห้เลย
อย่าทำผมเลยนะครับ
นี่ลืมไงทำให้ดูทำให้ดูปล้นจริงซะที่ไหนเล่า
อ๋อเมื่อกี้นี่ทำให้ดูเหรอ
เขาต้องปล้นกันแบบนี้
มันน่ากลัวเหลือเกินนะ
เออ เป็นไงจำได้ใช่ไหม
จำได้
แล้วก็เอาไปใช้ซะ
ขอบคุณครับ
อะไร
เอาดาบมาปล้น
เอาดาบทำไมอ่ะ
จะมาปล้นเจ้า
จะไปปล้นใคร
ปล้นนาย
ไม่มีสิทธิ์ปล้นใครทั้งนั้นแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าฉันจะจับแกไปติดคุกเนี่ย
ไม่เอาไม่ไป
ฉันจะบอกให้รู้นะว่าฉันเนี่ยอนาคตข้างหน้าคือเจ้าหน้าที่และตอนนี้เนี่ยฉันจะอะไรเนี่ยติดอะไร ขอโทษนะครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ยเสียงเลย เมื่อกี้คุยกับฉันเสียงไม่ใช่นี้นะ
เสียงก็เป็นแบบนี้ ก็พูดแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกแล้ว
เอาแล้วก็ไม่บอกกันก่อน
กดในกระเพาะเยอะเลย
ฉันไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ